เลี้ยงควายเหมือนเดิมค่ะ ซ้ายก็ข้าวของสมัยพรหมนัสค่ะ ขวาก็ใช่ค่ะ ปีนี้จะได้ข้าวเยอะกว่าปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆดูค่ะ โอ้ยข้าวดิฉันสะออนค่ะ ที่นี่บุรีรัมย์ค่ะ อันนี้แปลง สี่เหลี่ยม จัตุรัสค่ะ โอ้ ดีกว่าปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วมีแต่พี่ย่าค่ะ ปีนี้ดีกว่าเยอะ เด็กทะเลก็มาค่ะ นี่ก็ดื้อนักก็ จะโซ่ให้น้องเลยค่ะ70 บาท น้องเดินตามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องจะได้ไม่ดื้อค่ะ เด็กทะเลตามมา น้องตามมา แต่โซ่นี่ไม่ต้องจับน้องนะ น้องเดินตาม เด็กทะเลเขาก็ มาเลี้ยงน้องชายเขา เด็กบารมีเป็นน้องทุเลค่ะ เร็วน้องไปเร็ว โอ้เพลินนี่มดมดกัด ดูข้าวเริ่มทยอย งามค่ะ ไปแล้วน้อง กินไปเรื่อยๆรีบกินลูก พาชมควาย พาชมต้นข้าวของสมัยพรหมนัสค่ะ ซ้ายก็ใช่ขวาก็ใช่ค่ะ ไปเรื่อยๆน้องเดิน มีโซ่น้องเดินตามเลย เด็กตัวเล็กตามเลยค่ะเพื่อนๆ น้องชอบกัดเชือกแล้วก็ไปกัดไก่เขาเดือดร้อน ไปเร็วน้องไปอย่ากินข้าวแม่ข้าวล้ม ตรงนี้ล้มค่ะตรงนี้ข้าวสูงไป <laughs> พ่อแม่สุก ปลาเยอะเสียงปลากระโดดปลาเต็มเลยไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ตรงนี้ลมเยอะ นี่ค่ะโอ้ แปลงนี้ดู ท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ มีแปลงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวไปนู่น ดูเมล็ดข้าว ตรงที่ล้มถ้าเกิดสุกดิฉันก็จะมาเกี่ยวมือเขาน้องมาแล้วน้องมาตามแม่มาแล้วเร็วอย่าช้าลูก โอ้โมโหกิน โขปลาเน่าเอาตัวเองไปคลุกกับปลา เพื่ออะไรคะ เพื่ออะไรลูกเพื่ออะไร ตัวหนูก็เหม็นสิลูกแม่มาเลย เอาตัวเองไปคลุกกับปลาเน่า โอ้ย ปลาเน่าลูกปลาเน่ามาเร็วโอ้ยเพื่อ ไอ้ปอกคอนี่ซื้อให้สี่อัน โอ้ย กระดิ่งหลุดทุกอัน แม่ จับให้เหม็นมืออีกแบบนี้เหม็นมืออีกเหม็นมือแม่ น้องนี่ก็โอ้ตายล้างมือเหม็น เอาตัวเองไปคลุกกับปลาเน่า แปลก ร้อน แดดมาแล้วคลุมผ้ากัน เหม็นไปจับปลาเน่า ตายเหม็น ทุและทำไปทั่ว โอ้โหต้องล้าง น้ำยา ล้างจานสบู่เหม็น ปีนี้เดี๋ยวก็คอนเทนต์ที่ฉันก็ ขุดปูค่ะ หน้าเกี่ยวข้าวเสร็จนะ ปูจะอร่อย ปูจะมัน แกงปูใส่มะละกอค่ะ ดูข้าว พอได้ค่ะปีนี้ ได้ดีค่ะ กินนาตัวเองค่ะ กินตามหัวคะนา อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องตัดหญ้าอัตโนปากค่ะเพื่อนๆน้องอย่ากินข้าวนะไปสิลูก โอ้อย่าถีบนะ ถ้าควายถีบนี่ก็คือ ถึงแล้วไปนำหน้าไหมล่ะ พาเขาแบบมาเลี้ยงควายเขาจะดีใจ ข้าวงามข้าวงาม มีข้าวก็โชว์ข้าวค่ะ ความสุขของชาวนาค่ะ ดิฉันก็เป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ดิฉันก็ อยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุ13 30 กว่าปีดิฉันก็มาอยู่บ้านนอกบ้านนาได้2 ปี 10 เดือนค่ะ ฉันมีชื่อในเล่มเกษตรกร เมื่อปีที่แล้วค่ะดิฉันก็เป็นชาวนาเต็มตัวแล้วค่ะ ดูท้องฟ้าอุ้ยข้าวของดิฉันค่ะ อุ้ยปีนี้ โอ้ สวยค่ะ โอ้ยร้อน น้องเดินไวมาก ดูค่ะ ดูค่ะ ตัวแรกน้องอยู่ไหนเนี่ย เอาน้องตามมาติดๆ ต้องให้ทันไวนะ เวลามีหญ้านี่น้องก็เดินอย่างเดียวเลย ไม่กินเลยค่ะ ไปเร็ว เข้าทางนี้ ซ้ายแล้ว ซ้ายลูก ซ้าย เดี๋ยวเอาควายก่อนค่ะ ไม่ถนัดค่ะเพื่อนๆค่ะ